ครับก็สวัสดีตอนบ่ายๆครับผมสุภุสุคนครับ วันนี้พาขึ้นเขาช่วงบ่ายครับผม อากาศร้อนๆครับมื้อนี้ มาเลาะเบิ่งหนอไร่ครับผม ปลาเขาที่เคยมาหานะครับเนาะบ่รู้มันออกอีกบ่นะครับมาครั้งก่อนกับพอได้แกงอยู่ครับผม แต่ยังออกบ่หลายนะครับสำหรับ หน่อไม้ไร่หรือว่าหน่อไม้ไผ่ อ่ะเดี๋ยวผมแวะไปเบิ่งเห็ดตะไคร้หม่องนี้ก่อนครับนี่ มองเห็ดตะไคร้มันเคยออก ทางผ่านครับผม บ่มีข้อดอก บ่เกิดครับผม เห็ดก็ยังบ่ออกนะครับผมช่วงนี้ ฝนก็ตกแดดก็ออกอยู่นะครับแต่ว่าสภาพอากาศมันน่าจะบ่เหมาะสมนะครับเนาะช่วงนี้ อาจจะ ฝนบ่ถึงครับผมฝนมันตกตกหยุดหยุด บ่มีครับผมเห็ดไข่เอ้าเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งหน่อไม้ครับผม บ่น่าออกเห็ดไข่ก็ได้ เห็ดไข่ครับ เหี่ยวแล้วครับผม มีดอกเดียว เก็บบ่ได้ดอกครับผม เหี่ยวไปแล้ว นี่ครับอากาศมันร้อนโพด เปื่อยเบิด เห็ดเชี่ยต่อไป ดอกนุ่มๆก็บ่เห็น นอหนึ่งนอน้อยๆครับผม ขะแหนงครับผม นี่ขะแหนงก็เอาครับ แหนงไง ช่วงนี้ยังเลือกบ่ได้นะครับ เก็บขะแหนงไปแกง นี่น้อยอยู่ครับ สองหน่อครับผม นี่ หน่อสูง อีกหน่อหนึ่งครับผม ขะแนงก็เอาครับ อีกสองแหนง หน่อหนึ่งครับ ช่วงนี้มันออกน้ำมองหกๆครับผม มองเป็นแปลนบ่ค่อยออก นี่หน่อหนึ่ง อ๋อหน่อใหญ่อยู่เด้ นี่ครับ มีหน่อเดียว สองแหนงครับ หน่อบ่ค่อยมีครับผม มีแขนง นี่แหนงงามอยู่ครับ อีกแหนงหนึ่ง หมด หน่อหนึ่งครับ หมดหลาย หน่อน้อยมันครับ แต่ขะแนงครับผม หมดหลาย โดนๆที่พอนอหนึ่งครับนี่ครับ หนอกำลังงาม เกิดยังบ่หลายครับผม นี่แหนงใหญ่ครับ หน่อน้อยๆครับผม ตอนนี้เป็นมืดๆครับผมคือจังฝนที่ตก อ่ะเดี๋ยวผมลงเขาก่อนครับผมก็คือสิพอสำนีแหละครับผมนอมัน บ่ค่อยมีครับผมที่ได้มื้อนี้ก็เป็นขะแนงแล้วก็นอบ่หลายเนาะครับเนาะ เดี๋ยวที่ย่างลงแล้วครับ มืดมาแล้วครับผมเอามาเบิ่งผลงานครับผม มื้อนี้ก็ได้หลายเติบอยู่ครับผมเครื่องถุงอยู่ เครื่องถุงท้ายนี่แหละ เป็นขะแนงครับผมส่วนใหญ่ นอก็ออกบ่หลาย แต่ประมาณสี่หานอนี่แหละ นอสูงก็ไม่ก็มีครับผม นอสูง นี่ นอสูงแต่ก็ขะแนงก็งามอยู่ครับขะแนง ขะแนงใหญ่อยู่ครับผม อ่ะนี่ครับแกงก็กินบ่เบิดครับ เอาไว้ต้มอีกคาบหนึ่งนี่ขะแนงนี่แกงแซ่บนะครับขะแนงนอไร ไปทุบๆแกงใส่น้ำยานางข้นๆครับผม อ่ะ พอได้อยู่พอได้กินอยู่ครับผมช่วงนี้ยังออกบ่หลายครับใบออกหลายๆคือสิมีนองามๆครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็คือมีเพียงเท่านี้ครับผมก็สิย่างลงเขาเนาะครับเนาะก็เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ